พระสีวลี เป็นพระที่ เป็น ด้านเอตทัคคะ นั่นก็คือหมายความว่า ผู้ที่กราบไหว้สักการะ ก็จะมีแต่โชคดี มีแต่โชค มีแต่ลาภ เนื่องจาก พระสีวลีนั้น ท่านได้ทำบุญเก่าไว้เยอะเกี่ยวกับเรื่องการให้ทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำผึ้งหรือว่าเรื่องของการเสียสละ จึงทำให้พระสีวลีนั้นเป็นพระสงฆ์ที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่โชคลาภไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้ตลอด ด้วยอานิสงส์นี้ทำให้เทวดา ด้วยคุ้มครองไม่ให้อดไม่ให้อยากนั่นเอง ย้อนกลับมาปัจจุบันถ้ามีใครกราบไหว้สักการะพระสีวลีด้วยความจงรักด้วยความเคารพรักในพระสีวลีแล้วก็จะทำให้บุคคลนั้นมีแต่ความโชคดีเช่นกันจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมกัน ทำพิธี สักการะบูชาพระเถระ ขอเชิญชวนมาร่วมกันสักการะบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสีวลีที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นพระสีวลีที่แกะสลักจากหินอ่อนก้อนเดียวนำเข้าจากประเทศกรีก เราก็จะมีการบวงสรวงถามว่าทำไมต้องเป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ก็เพราะว่าพระสีวลีนั้น ท่านอยู่ในท้องของมารดาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเราก็ถือฤกษ์ถือยามในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ปีหกเจ็ด เป็นการสักการะบูชาพระสีวลี
พระสีวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาและเกจิอาจารย์ดังอีกหลายท่าน รายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง